สวัสดีครับผมที่นี่ สีคิวลมรถนะครับผมพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมกับคลิปวิดีโอนะครับแนะนำรถวันนี้จัดมาแพ็คคู่เลยสวยทั้งสองคันหล่อทั้งสองคันนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับผม ภายในเฉพาะคลิปนี้นะครับสองคันนี้นะครับผมออกรถศูนย์บาทนะครับช่วยผ่อนงวดหนึ่งปีรับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาททั้งสองคันนี้นะครับจัดผ่านคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งใครสนใจติดตามชมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาชมทีละคันนะครับผมมานะครับอีกคันนึงนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับผมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟหน้าต่างๆไฟ daylight ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daylight เหมือนกันนะครับชุดสเกิร์ตหน้าเขาจะมีแลบสีอันนี้จากตัวโรงงานเลยนะนะครับผมมันจะต่างกับ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับลูกค้าชุดไฟหน้ากระจังหน้าต่างๆเหมือนกันหมดนะครับชุดด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูห้องเครื่อง นะครับโปรโมชั่นก็เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทจัดผ่านรับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทนะครับช่วยผ่อนงวดให้หนึ่งปีนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่วยผ่อนงวดหนึ่งปีรับเงินกลับบ้านหนึ่งบาทออกรถศูนย์บาทภายในห้องเครื่องนะครับคันนี้ก็เครื่องเดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมชุดห้องเครื่องเดิมนะครับน็อตแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับเลยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักนะครับเม็ดอาร์คแผ่นเพจนะครับหมุด ของเดิมทั้งหมดนะครับขาหน้านะครับลูกค้าตัวนี้ก็มีเปลี่ยนท่อนะครับทำท่อมาแล้วก็ใส่วัดบูทนะครับผมเดี๋ยววัดบูทอยู่ด้านในนะครับพวงมาลัยแต่งนะครับต่างๆนะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมมาดูตัวล้อนะครับผม ต้องเปลี่ยนทุกคันให้อยู่แล้วนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ที อี นะครับคันนี้ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ใครที่ได้ไปคุ้มนะครับชุดสเกิร์ตต่างๆสีเดิมโรงงานใสๆบางๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูความสวยของมันบ้างนะครับ ความเดิมของมันนะครับเม็ดชุดเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ คนล้างรถนี่มันล้างไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับผมหัวน็อตนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเสาแล้วก็ประตูไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับผมมาดูได้นะครับลูกค้า ใครที่สนใจดูคลิปนี้อยู่นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับกับ ออกรถศูนย์บาทแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทเฉพาะในไลฟ์ในคลิปนี้นะครับผม นะอย่างที่บอกมาข้างนอกก็ไม่ได้นะครับใครที่ติดตามคลิปนี้อยู่มาได้เลยนะครับดูคลิปอยู่คุณซื้อได้แน่นอนอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านแล้วครับตอนนี้เราสามารถเซ็นให้ได้ทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ไหนเราส่งฟรีจัดฟรีนะครับ หลังนะครับผมโลโก้สติกเกอร์ต่างๆบ่งบอกรุ่นเขายังอยู่ให้ครบนะครับผมเป็นอาร์คด้านหลังนะครับผม มาดูกัน อ่านะครับสวยๆคมๆชัดๆแม็กไลเนอร์ลูกใหม่นะครับผมเนื่องจากเจ้าของเก่าเขาถอดออกนะครับไอ้พ่นสีกระบะยังอยู่นะไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ชอบก็เดี๋ยวถอดแม็กไลเนอร์ออกเอามาแต่งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่ง ของมันนะครับผมตัวล้อนะครับสวยงามเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม หกรูนะครับยื่นไม่เยอะนะครับไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยคันนี้ใครดูอยู่สนใจซื้อได้เลยนะครับผมรับประกันมารถของเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนใดๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับผมซื้อรถแถมเงินนะครับผมซื้อรถแถมเงินออกรถศูนย์บาทนะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งเอาไปเลยนะครับ เอาไป นะ ชัดไหมตากล้องโอเคนะครับภายในของเขานะครับสำหรับ สองพันสิบห้า นะครับเขาจะเล่นลวดลายนะครับตัว X Series นะครับจะไม่เป็นสีดำเหมือน สองพันสิบสาม นะครับระบบกระจกต่างๆก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเบรก เอ บี เอส ถุงลมคู่หน้าทั้งสองคันเอ่อทั้งสองลูกนะครับด้านหน้าและด้านหน้าเนี่ยทั้งคนนั่งและคนขับนะครับ ของแต่งนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยเดิมถูกถอดออกนะครับใส่เป็นพวงมาลัยแต่งมานะครับมีมาให้วัดบูทหนึ่งตัวนะครับหัวเกียร์แต่ง คันนี้จะได้ของแต่งมาเยอะหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบสายนี้อยู่แล้วออกไปไม่ต้องไปแต่งเองเลยนะครับเครื่องยนต์ก็เดิมๆมายังไม่มีอะไรมากมายนะครับผมภายในนะครับอย่างที่บอกของเขาตัวนี้เป็นสีแดงตัวนี้ได้เบาะหนังด้วยนะครับรักษาง่ายนะครับผม ชุดเครื่องเสียงก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธของเราได้จากโทรศัพท์ได้นะครับห้าเกียร์นะครับตัวสุดท้ายเจนสุดท้ายก่อนที่จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ส่วนเลขไมล์นะครับใช้งานมาอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆนะครับคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับลูกค้า กดอีกทีนึง อ่ากดอีก มาไหม
ประมาณแสน
อ่าหนึ่งแสนโลนะครับผมแค่นั้นนะครับผมถุงลมนิรภัยระบบความปลอดภัยก็ถุงลมนิรภัยเบรก เอ บี เอส นะครับสำหรับ X Series มีมาให้ครบท็อปสุดแล้วของรุ่นมันตัวพิเศษตัวนี้นะครับใครสนใจ inbox เข้ามานะครับออกรถศูนย์บาทแถมเงินให้กลับบ้านให้หนึ่งบาทจัดเต็มสำหรับใครที่สนใจนะครับ X Series สุดหล่อทั้งสองคันนี้แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับออกรถศูนย์บาทจัดผ่านแถมเงินกลับบ้านให้อีกหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมไม่ใช่หนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับราคาของเจ้าคนนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถสามารถจัดได้เต็มนะครับลูกค้าใครสนใจก็หนึ่งปีแรกนะครับผมงวดนะครับจะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับหนึ่งปีแรกคันนี้จะผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเราช่วยผ่อนค่างวดให้หนึ่งปีไปเลยนะครับลูกค้าสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้นะครับผมทั้งสองคันเลยนะครับผมรถสวยแน่นอนเรารับประกันนะครับฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับกับเจ้าสุดหล่อ X Series กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจร้านขายรถมือสองสีคิ้วรถแล้วก็ช่อง YouTube ขายรถมือสองสีคิ้วรถเรามีรถอัปเดตกันตลอดลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆวันนี้ต้องขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ